เรากันปะที่เออมันพูดแทรกมาว่าก็ในนี้มันก็มีอะไรเงี้ยมันพูด
อะไรนะ
มันพูดแบบเหมือนอารมณ์แบบแดกดันปะ
อะไรทำอะไรมึงอะไร
ตอนที่กูบอกว่าเออถ้ามึงทำเสร็จแล้วมึงก็ส่งให้กูลอกด้วยนะกูจะลอกไงมึงบอกว่าพูดเหมือนว่าเอออะไรก็มีมันก็เหมือนกันแหละสำเนียงอ่ะมันไม่เหมือนกันนะเว้ยอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันพูดแบบ เรียกว่าไงอะแดกดันปะ
ก็คือเหมือนกับอ๋อไปเออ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 
เอ้า เอ้า อะไรอะหน้าเหมือนเมาอากาศอะมึงอะ
กูเมา ไอสัตว์
กูบอกแล้ว
เชี่ยกูไม่อยากทักเลย ทำไมโลกกลมอ่ะ ทำไมโลกกลมอ่ะ มีมูทำไมโลกกลมอ่ะไอสัตว์
ทำไมเรากูเนี่ย
ถ้าเมื่อกี้ <laughs> แล้วมึงจะเดินมานี่ทำไมอีเหี้ย
กูก็เดินมาเรื่อย
อีควย
มึงดันกูไหมกูเดินมึงก็ดันกูวันนี้กูเดินไปแล้ว
นี่ร้านนี้มี ร้านนี้มีกูจำได้บอกเขาว่า
ไม่มี
เอาอะไรนะ
มึงมันขายอะไรมึงดูด้วยค่ะ
มีกูจำได้
มันมีไหน
มันอยู่หลังร้านอ่ะ อีเหี้ยเอ้ยไม่ได้ด่ามึงนะกูเครียด
กูร้อน
ทำไม
มึงหาเก๊กฮวยให้กูกินดิ
ทำไมมึง ทำไมมึง มึงจะเดินมาทำไมอีกิจมึงจะเดินทำไม ฮะ
ไปหาเก๊กฮวยกินก่อนได้มั้ย
มึงจะให้กูตายด้วยกันมึงไม่อยากยุ่งกับมันแล้วกูเกลียดมันอ่ะกูเกลียดมันมึงเข้าใจไหม
เอาใหม่
อีเหี้ย
เดี๋ยวมึงกูจะใส่รองเท้าเดี๋ยวก็ดันกู
อีมุก อีมุกเออ
เนี่ย
อีมุกกูเขินมันนะโอ๊ย้
โอ ยกูจะประสาทแดกไหมคะ
กูทำไมมันต้องมาเดินโอ้ย โอ้ยโอ้ยปวดหัว เออฮะ ไม่ไหว
ไม่มีเก๊กฮวย
โอ้ยไม่ได้ชอบมันซะหน่อยโอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ มึงไม่ไหวแล้ว กูต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ
ถามจริงนอกจากกูมีใครเดินกับมึงได้อีกไหมเนี่ย
กูไม่ได้ชอบมันแล้วนะกูเกลียดมัน กูไม่ชอบหรอกไอ้เหี้ย
อุ้ย ชานม20 บาทฟรีไข่มุกว่ะ ตักตัดอ่ะ
มึงไม่กล้าหรอก มึงไม่กล้าซื้อหรอก
ใหญ่ว่ะ
เพราะกูจะไม่มึงซื้อ
กูกำลังดูเครื่องสำอางอยู่ก็อย่าดันกูแล้วสิ
มึง ไม่กล้าซื้อหรอกอย่า ไอ้มุกอย่า
กูกินอะไรดีอะ
ฮะ
กินเก๊กฮวยไงตอนเนี้ย
ก็เนี่ยเก๊กหวยชานมี
มันไม่ม
อีมุกอ่ะ
กูเดินทางไปรอบที่10แล้วนะ
ไอ้เหี้ยอีสัตว์อีเหี้ยอีสัตว์โอ๊ย
วันนี้โลกมันมากลมอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้
มึงพากูไปซื้อแมลงทอดหน่อย
ตรงไหนนะกูลืม
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า ฉันไม่ได้ชอบเธอนะกิจฉันน่ะ โอ๊ย โอ๊ยไม่ได้ชอบมันนะ มึงกูไม่ได้
กินไม่เกินสร้างสรรค์
มึงกูไม่ไหวแล้ว
เขาไม่อะไรกันสักอย่างเลยมีแต่มึง
เราเลิกกันเถอะนะกิจฉันน่ะไม่ได้ชอบนายหรอกเพราะว่านายอ่ะ ขี้เยี่ยว นายหล่อนายไม่ควรที่ทำอะไรทุเรศอย่างนั้น
สี่โหดสี่พายแล้วมึงเนี่ย
กูก็ acting งั้นแหละ
แหมมึงกินเยี่ยวมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ
อีมุกอีเออ
นี่กูเจอเก๊กฮวยแล้ว มึงกูเจอเก๊กฮวยแล้ว
ยา
เอาเก๊กฮวยแก้วหนึ่งค่ะ
ยา
แรงอ่ะ
ยาไอ้มุก
Story me
ยา
up to me
ยา กลับบ้านกลับเพื่อนเขา กลับบ้าน
เราต้องไปสั่งแมลงเราก็ได้แมลงไหนอะข้างหน้าเนี่ย
แมลงนู่น
เอ้า
มึงกูไม่ได้ชอบเขานะ
โอ้ยคนอยู่นิ่ง
เฮ้ ย เพราะว่าเรามี
อีนิดนึงกูจะถีบมึงแล้วนะ
<laughs> กูจะถ่ายคลิปประจานมึงต้องถีบกู
ถีบ ฮะ
โอเค นักศึกษาสาวทำร้ายร่างกายนักศึกษาชายที่กลางตลาดแห่งหนึ่ง นักศึกษาสาวติดคุกเพราะว่าหมิ่นประมาท อีมุกเร็ว อีมุกไปเร็ว
โอ้ยกูร้อน
หายัง ไอมุกไป เราจะกินแมลงทอดอีมุก
อืม
อีมุกกะโรนี่
เป็นเด็กเทวดา เอาอะไรสั่ง เอา อยู่ที่เนี่ย
เจ้าโด
เอาข้างหน้า
โอ้ my god อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้ยก็
มึงกูเจอคนที่ชอบทำไมโลกมันกลมหรือว่า
สามรอบละ
มันชอบกูวะมันต้องเป็น spy แน่เลยอ่ะ ทุกคนทุกคน
มึง
ไอสัตว์มันจะมองแล้วมันจะหันมองแล้ว
เกต
ไอสัตว์ยาอีเหี้ย ไม่ไหวแล้วเฮ้ย กูจะเจอพี่ไม่ได้นะ อ่า สัตว์ไปเถอะ เออ เฮ้ยเธอเจอคนที่ชอบ มึงกูเขินมันไอ้เหี้ยโลกกลมนะเฮ้ยกูเจอกิจสามที่นะ
มึงกลับแล้วมั้ง
อืม
โอ้ กูจะบ้าตายค่ะกูไป อบควันมาเหี้ยมึงอะ พากูไปหนูโอ้ยเนาะ
หรือว่ากิจมันชอบกูวะ ที่กูเจอบ่อยๆเพราะมันต้องชอบกูแน่เลย
เก็บไว้เป็น แก้ตาใจ
ตอนที่ไม่มีใครไม่รู้ว่าจะ ไปอยู่มึงเคยฟังวะ
แต่บังเอิญนะมึงนะบังเอิญค่ะ
ถ้ากูเจอกิจอีกกูจะจับมาทำผัวซะ
ไม่เจอแล้วกูว่ามันจะกลับแล้วล่ะ
เออก็ไม่เจอไง กูก็คิดนะว่าถ้ากูเจอกับมันในตลาดอ่ะมันจะแบบยังไงแล้วเหี้ยก็เจอจริงอ่ะตอนที่เดินออกมาจากร้านแป้งสดที่กูหันไปหามันอ่ะ
มันนิ่งค่ะมีแต่มึงอ่ะหนีมันอ่ะก็กลัวดิ ก็งงดิ
กูไม่ชอบมันน่ะ เราต้องเดินจุดยืนที่อ๋อไปปากโป้งกูไปชอบมัน กูก็เลยต้องเลิกชอบกระทันหันเลย อีท็อปมันก็ทำลายความรักกูนะมึง ไปเร็ว อี อย่าพูดคำหยาบ เราต้องหามึงช่วยหาคำที่มันแบบสบถได้หน่อยที่ไม่หยาบอะ
อันนี้นั่งก่อนไหม
น้ำตาล
กูจะไปไหนแล้ว
น้ำตาล ก็ที่นั่งเมื่อกี้มันก็เดินเลย
ใครดันกูอ่ะ ถามอันเนี้ย ใครดันกู
นั่งไหนอะ
มึงหา
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นดีกว่า
โอ้ยย้อนอีกแล้ว
กูคิดว่าตรงนี้มีที่นั่งไง เหตุผลที่กูไม่ได้ชอบไปกิจเพราะว่ามัน กูไม่ชอบคนหล่อ ชอบคนหน้าตาแบบไม่น่ารัก หน้าตาบ้านๆแต่ว่าดูแบบจริงใจ แล้วกูก็รู้ด้วยมัน มึงแต่กูไม่ชอบมันจริงมันเล่นเกนชินอ่ะกูไม่ชอบคนที่เล่นเกนชิน